สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย ไม่ได้ถ่ายทำนานมาก วันนี้ <laughs> ติ๊กพามาดูเห็ดค่ะ เห็ด ดูดิ ดูมือติ๊ก กับเห็ด <laughs> เห็ดดอกปวกตาบ ใหญ่ เห็ดโคนบ่ เห็ดโคนยักษ์ ป้ามาดึงออกให้หน่อย มีไหม แถวนั้นมีไหม มาดึง ดึง ดึง ดึงดอกนี้โชว์หน่อย อันนี้ก็ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง แต่นี่ดอกไม่ใหญ่ อันนี้เป็นจุ่มอยู่ สองจุ่ม
มา มา ตรงไหนรู้
นี่ดูดิ โอ้ย ลึกๆ หน่อย ลึกๆ หน่อย อ้าย
โอ้ ขาอ้วนเหมือนกัน
นะ โอ้โห โอ้ แมง
เขาออก
แมงกำลังเยอะแยะเลย เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เข้าแล้ว
ดูดิ อ๋อ ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อ ใหญ่เบ้อเร่อ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไอ้นั่นไว้ ถ่ายค้างไว้ นี่อีกดอกนึง แต่จุ่มนี่เรายังไม่เก็บ โอ้
โอ้ หมด
แมง แมงเจาะมัน ไหนๆ เอามายื่นมานี่ ใกล้ๆ กล้อง โอ้
นี่ดอก
นี่ เล็ก นี่ดูดิ ดูดอก เทียบกับขนาดมัน โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
เอาเลยดีกว่า
เอาเหรอ
เดี๋ยวมดก็กิน
เดี๋ยวมดก็กินเหรอ
ไอ้นั่น
นี่ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่ายนานมาก สุขภาพไม่แข็งแรง
ในสวนเด้อพี่น้องเด้อ
ในสวน นี่เด้อ ในสวนติ๊กเองนะคะ นี่ค่ะ ในสวน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ สวน นี่ค่ะ ในสวน ในสวนติ๊กเอง
โอ้ นี่กำลัง นี่
แต่แสดงว่ามันจะ ไม่ใช่
นี่ไปเหยียบมัน เดี๋ยว 2 วันก็โผล่ ถ้ามันอยู่นี่
นี่ค่ะ <laughs> นี่บริเวณในสวนติ๊ก ตรงนั้นอันเห็ดนั่น เห็ดผึ้งกับเห็ดอันละโงก ออก แต่รอบนี้ไม่ออก รอบก่อนออก เห็ดผึ้งเหรอ ไหนดูสิ มีเหมือนกันเหรอ ไหน เห็ดผึ้งหวาน นี่เห็ดผึ้งหวาน แต่เห็ดอันนั้นไม่ออก แต่เห็ดผึ้งหวานคราวก่อนออกเยอะมาก นี่ค่ะ บริเวณในสวนติ๊กนะคะ ค่ะ <laughs> โชว์อีกรอบนึง <laughs> ใหญ่มาก มีแต่แมง เขย่าเขย่าแมงออกก่อน ดูดิ มันใหญ่จริงๆ นะคะ ใหญ่มาก ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขาย เอามาฝากนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศในสวนมาฝากเด้อ พี่น้องเด้อ จ้า สวัสดีค่ะ